สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่ครัวอ้ายฟานนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมากินอาหารที่ผมเชื่อว่าน่ากินมาก เพราะว่าวันนี้ผมตื่นตั้งแต่เก้าโมงเช้านะจริงตื่นแปดโมงเพื่อไปตีกอล์ฟมาหน้าแดงเลยนะครับ ไม่ได้แพ้กุ้งไม่ได้แพ้อะไรนะครับ แค่หน้าแดง เพราะว่าตากแดดมาตลอดตัวดำเลย เพราะว่าเพื่อนมาจากฮ่องกงก็เลยพาเขาไปตีกอล์ฟแล้วแม่งเสือกอยากตีเช้า กูก็ไม่ใช่คนเช้าซะด้วยต้องตื่นมาเหนื่อยมากหิวมากนะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ชานนะครับเป็น Avenue ตรงแจ้งวัฒนะนะท่านผู้ชมมาง่ายมากสมัยก่อนเขาเรียกว่าเมเจอร์แจ้งวัฒนะผมเนี่ยนี่คือกูกลับถิ่นเก่าเลย บ้านกูแต่ก่อนอยู่นี่ซอยสามัคคีบ้านพี่กูอยู่แจ้งวัฒนะตรงนี้ พี่ผมเนี่ยเคยกระโดดลงน้ำนะเว้ยทะเลสาบแล้วว่ายน้ำด้วย ใช่โผล่ขึ้นมาตัวเงินตัวทองหันมามองอ่ะจริงๆ แล้วก็ตกใจคู่ไอ้ตัวเงินเขาก็ตกใจเว้ยแล้วว่ายตามพี่กูพี่กูชอบว่ายน้ำว่ายน้ำเก่งมากแต่นั่นแหละนี่เรื่องจริงนะเว้ยถิ่นแถวนี้เลยสมัยก่อนชอบเอารถมาทำตรงออโต้แบกแถวนี้ แล้วก็พอตอนนี้ย้ายไปอยู่บางนาแล้วกลับมาแถวนี้ก็รู้สึกดีอ่ะ ผมตีกอล์ฟอะไรก็ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยนะครับ แต่วันนี้ผมหิวมาก ทำไมผมถึงต้องพามากินร้านนี้ KateiShabu นะครับ ชื่อจริงเขา หลายคนไปทำเขาเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นกระเทยชาบู ไม่ใช่มุกผมนะครับ เจ้าของร้านบอกผมเองว่าตอนแรกผม search เนี่ยโอ้โหในโซเชียลมีเดียไม่ไม่มีใครพูดถึงร้าน KateiShabu เลยเพราะเขา search คาเทอิชื่อร้านเขาจริงๆ พอคนไปบอกเขาพี่ร้านพี่ชื่อ Katei เหรอ นึกว่าร้านชื่อกระเทยเขาก็เลยไป search กระเทยชาบูโอ้โหคนรีวิวเต็มเลยนะครับเขาก็เลยเรียกเป็นร้านกระเทยชาบูแล้วนะครับไปจุดดีเนี่ยร้านนี้มีเยอะมีหลายอย่างที่ผมชอบนะครับ วันนี้ผมเลือกมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ที่ผมเลือกอ่ะคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แพงใช่ไหมหลายคนต้องคิดว่าแพงแน่นอน ผมบอกเลยว่าใช่ครับ ราคาเนี้ยถือว่าแพง แต่ถ้าเรามานั่งคิดดูกับของที่เขาให้เรานะ ผมว่ามันคุ้มมากท่านผู้ชมฟังจากผมอาจจะคิดในใจว่าโอเคเขาโหก็เขาจ้างเรามาเราก็ต้องพูดใช่ไหมถูกต้องครับ แต่ผมก็พูดในตามมุมมองของผมที่ผมคิดจริงๆเหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินโอโทโร่ทุกครั้งที่ผมไปสั่งโอโทโร่ร้านข้างนอกอะแน่นอนโอโทโร่นะท่านผู้ชมลองคิดดูดิว่าอย่างน้อยอะมีไม่กี่ชิ้นอะผมก็ต้องโดนไปแล้วอย่างต่ำเลยหกร้อยนี่ผมเคยเจอถูกสุดคือหกร้อยนะที่แบบกินดีๆที่ดีๆอะแล้วหลังจากนั้นมาก็ต้องแปดร้อยพันหนึ่ง up นะครับถ้าร้านดีๆหน่อยก็พันกว่าบาทที่จะได้ซาชิมิโอโทโร่ที่เนี่ยไม่อั้นกินได้เรื่อยๆถ้าผู้ชมอยากมากินโอโทโร่อย่างเดียวไปสิบจะถาดก็กินได้อะนั่นแหละราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะผมว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมนะ เนื้อก็เป็นเนื้อวากิวอย่างดีนะครับแถมหมูถ้าใครเป็นสายชอบกินหมูเนี่ยผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าที่เนี่ยเป็นหมูคุโรโบตะที่ไม่ใช่หมูไทยนะเป็นหมูนำเข้าจากญี่ปุ่นท่านผู้ชม ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเนื้อหรือสายหมูนะครับก็ถือว่าเป็นของนำเข้าของดีทั้งนั้นนะครับถ้าคุณเป็นสายปลาดิบแค่พูดว่าโอโทโร่ผมก็หิวแล้วเนี่ยอ่ะเรามาถึงแล้วนะครับนี่คาเท อีไม่ใช่กระเทย แต่จริงๆอ่ะกระเทยเขียน K A T O E Y แต่จริงๆตอนแรกกูก็เรียกกระเทยเหมือนกันแหละก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับนะอยู่บ้านเราอ่ะผมว่ามันเนี่ยถูกเนี่ยอยู่อ่านว่าอะไรฮะ
คาเทอิ
คาเทอิแหมตอนแรกกระเทยอย่างเดียวเลยเนี่ย
บอกตั้งแต่ที่ที่แล้ว ยู ยู ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวไอมากินร้านกระเทยชาบูนะ
อย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปตีกอล์ฟอ่ะเราจะไม่เรียกไม้กระเทยแล้วนะเราจะเรียกคาเทอิ
คาเทอิ
โอเคมาเดีย ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องมีห้องแบบนี้ด้วยครับจริงๆข้างนอกผมว่าสวยมากแล้วนะแต่ในห้องเนี้ยมันเป็น private มากเผื่อท่านผู้ชมมากับครอบครัวพาพ่อแม่มากินพาลูกมากินแล้วไม่อยากให้ลูกไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยมากินห้องแบบนี้ก็ได้หรือจะอยากจูจีกับแฟนก็ได้นะครับจะจูจีกับเมียน้อยอะไรแล้วแต่นะผมไม่จัดอยู่แล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนี่ตามสบายเลยครับห้องอย่างสวยแล้วจริงๆเนี่ยอยากให้มาดูเนี่ยเดี๋ยวผมจับกล้องให้ดูเลยเอาเรียวๆเลยดูดิ ข้างนอกสวยนะเพราะว่าเขาจะมีเหมือนต้นเหมือนบอนไซเล็กๆแต่ตกแต่งอ่ะอืมอันนี้ก็เจ๋งเป็นโซนแบบมาคนเดียวอ่ะคนไทยหลายคนที่เป็นเพื่อนผมอ่ะผมสังเกตแล้วว่าไม่ค่อยชอบกินข้าวคนเดียวใช่ป่ะรู้สึกแปลกๆใช่ป่ะแต่ผมมาเป็นปกติผมชอบกินข้าวคนเดียวไงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกแต่อย่างเงี้ยดีนะคือแบบมาคนเดียวแม่งเอาไงดีว่านั่งนี่เลย จริงๆอ่ะผมกับเดียกินได้เลยกินนู่นไปกิ่งปูนี้ผมว่าเนี้ยดีนะหรือบางทีสมมุติว่าเรานัดเพื่อนไว้ห้าโมงเย็นตอนนี้มาสามโมงรอชั่วโมงกินข้าวก่อนกินอย่างนี้ชิลต่อได้นั่งเล่นมือถืออะไรไปก็สบายใจเผื่อมีใครมานั่งตรงนี้คุยได้เลยใช่ไหมสั่งอันนี้สิครับผมเพิ่งกินอร่อยมากเลยชื่ออะไรนะครับเนี่ย
You burn down the city, let it into the storm.
สมัยก่อนรู้ป่าวว่ามันมีแบบเครื่องทรมานแบบสมัยก่อนเขากลัวอันนี้นอกเรื่องนะท่านผู้ชมสมัยก่อนมันจะมีแบบคนที่เขาหาว่าเป็นแม่มดหรือเป็น heretic heretic คือคนแบบ anti ศาสนาอืมแต่ไสยศาสตร์หน่อยที่ยุโรปหรืออเมริการู้ป่าวเขาว่าเขาทำไง
ไสยศาสตร์เหรอ อ่า ทำไงคะ
เขาจะมีปลอกคอให้ใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วมัดปลอกคอไว้อย่างเงี้ยให้เราต้องทำอย่างเงี้ยถ้าเราก้มลงมาแทงถ้าเราก็แทงเข้าอกด้วยเข้าอกด้วยเข้าเข้าคอด้วย
อย่างเงี้ย
ก็คือเราต้องอยู่อย่างเงี้ยจนแบบไม่มีแรงแล้วนอนก็นอนไม่ได้อะตลอดอะโคตรโหดเลยนอกเรื่องนะเห็นแล้วมันเหมือนเฉยๆอ่ะวันนี้เราจะมากินเซตให้ท่านผู้ชมดูนะตั้งแต่ห หกร้อยเก้าสิบเก้า ยัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่บางคนก็อาจจะชอบกินแบบหกร้อยเก้าสิบเก้า ผมเองส่วนตัวผมชอบกินแบบหกร้อยเก้าสิบเก้า นะ เพราะว่าผมชอบเนื้อที่เป็น short plate กับ brisket ก็คือเสือร้องไห้กับน่าจะส่วนท้องอ่ะผมชอบมากนะครับ เดียก็ชอบเหมือนกัน วันนี้ผมมากินบุฟเฟ่ก็จริงนะครับ แต่ผมเอาปิ่นโตมาด้วย ปิ่นโตนี้อร่อยสุดแล้ว พกปิ่นโตไงยูรู้จักว่าก็คือสมมุติเราพาแฟนไปไหนอ่ะเพื่อนเขาจะบอกว่าอ๋อวันนี้มันพกปิ่นโตมาด้วย ก็คือเอามากินจากบ้านอ่ะเออนะมันมีเพื่อนคนหนึ่งไม่บอกชื่อแล้วกันเขาอยู่ในวงการแล้วทุกคนเรียกเขาว่า สมมติเขาชื่อนามสมมุติแล้วกันนะ A A ปิ่นโต ทุกคนจะเรียกอย่างเงี้ยเพราะว่าชอบพาเมียมาด้วย
ดูบริการที่ดีของร้าน
แต่ก่อนเป็นพยาบาลมาก่อน ใช่ไหม ใช่ ก็เติมน้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมว่าเขาดูแลดีมากเลยนะ ไม่ใช่แค่เพราะเราถ่ายนะครับเขาทำแบบนี้เป็นประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ นี่คือตามวิธีการทำในร้านของเขาเลยนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้า เราพูดถึงเสร็จแล้วเรามาพูดถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดีกว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เราก็จะมีเนื้อเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจบที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้เนื้อเพิ่มเติมมานะครับ เป็นวากิว chuck eye roll นะครับ แล้วก็เป็นอีกวากิวหนึ่งเดี๋ยวผมดูให้วากิว outside flat นะครับ เป็น fat ที่อยู่ข้างนอก ไม่ใช่ละ แล้วแถมหมูเนี่ยคือหมูอ่ะซีเรียสมากนะผมอ่ะผมชอบกินเนื้อ เดียก็ชอบกินเนื้อ เดียสังเกตไหม you เราจะไปกินอ่ะเราจะต้องสั่งหมูเพิ่มตลอด เพราะว่ากินเนื้ออย่างเดียวบางทีอ่ะคือแม้จะคนชอบเนื้อก็ตามก็อยากจะกินหมูบ้างใช่ไหมหมูที่เนี่ยพิเศษมากเพราะว่ามีหมูคาโกชิมะแล้วก็หมูคุโรโบตะแต่ไม่ได้ทั่วไปนะครับเป็นหมูที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะเราไปกินเนื้อกันกับเพื่อนกับคนในครอบครัวแล้วมีคนนึงไม่ไม่กินเนื้อกินหมูเขาก็จะเซ็งไงคือเสียตังค์เท่ากับเรา สมมุติเรากิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เขาก็ต้องเสีย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องกินเหมือนเรามันแยกไม่ได้นอกจากแยกโต๊ะใช่ไหมเขาก็จะเซ็งเพราะว่าเขาได้กินแต่หมูไงไม่คุ้มเขาแต่ feeling เนี้ยหมูที่เนี่ยคุ้มเพราะว่าเขาได้กินหมูนอก และเป็นหมูที่ดีมากเพราะว่าเป็นคาโกชิมะกับคุโรโบตะอันนี้คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนปลาดิบเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูแน่นอน แต่นี่ข้าวกระเทียมผมเห็นแล้วผมว้าวเลยนะตอนแรกเนี่ยมาแบบนี้เลยนะครับผมเรียกไหนะแต่ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะมาเป็นไหเลยนี่เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยสวยมากน่ากินไหม
น่ากินมาก
ใช่ป่ะไปเริ่มเลยดีกว่า พูดเยอะแล้ว นี่โอโทโร่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นน่ะนี่คือโอโทโร่นะครับเราได้กินโอโทโร่แบบเนี้ยไม่อั้นพันหกเก้าเก้าอยู่ว่าคุ้มไหมเพราะว่าอันเนี้ยไม่อั้นอ่ะผมว่าคุ้มมากนะผมชอบกินโอโทโร่ไงเรามาดูก่อนว่าผมปรุงน้ำยังไง ผมจะใส่อันนี้ เพราะหอมมากตอนเราเอาไปต้มอย่างเงี้ยแล้วเรากินอ่ะมันมีรสชาติที่หอม ถ้าผมกินสุกี้ผมจะใส่อันนึงหรือไม่ก็ไม่ใส่เลยนะครับผักพวกนี้เดี๋ยวค่อยใส่ตอนจะกินเพราะว่าผมอยากให้มันไม่ต้มนานมาก ต้มให้มันแบบอ่อนนิดเดียวแล้วเอาขึ้นมากินเลย อันนี้เพื่อทำรสชาติเริ่มกันดีกว่า เริ่มจากอะไร อันนี้กูรู้เลยว่าทุกคนจะต้องผิดหวังในตัวกู เริ่มจากอันนี้เลยครับโอโทโร่ต้มแป๊วโดนตบกระบาลเลยฮาเลยนะ เอานี่ก่อนดีกว่านี่ short plate เขามีแนะนำนะครับที่นี่เขาจะแนะนำให้เรากวักไปนิดๆหน่อยๆอย่าเพิ่งให้มันถ้าเป็นเนื้อนะครับ อย่าให้มันสุกมากนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มากินเลย อืม เชี่ยข้าวกระเทียมอร่อยโคตรอ่ะ อือหือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินข้าวกระเทียมมากนะแต่ข้าวกระเทียมเนี้ยอร่อยมาก มาเราลอง short plate ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ที่ผมหยิบมานี่คือ ราคาหกเก้าเก้านะครับท่านผู้ชม ผมว่า experience ดีมากนะทีเนี้ยที่หยิบเนี่ยที่คีบเนี่ยยังดีเลยแบบนุ่ม โอเคมาลองดูนะครับชิมพอนสึหน่อยที่เราใส่กระเทียมกับพริกญี่ปุ่นมากินงง อืมเนื้อหอมมากอร่อย อืมแค่หัวเก้าเก้าก็อร่อยละผมเป็นคนที่กินปิ้งย่างกับชาบูบ่อยมากเอะอะอะไรกินชาบูเคยกินชาบูสี่ห้าวันอะอาทิตย์หนึ่งอะนะตีกอล์ฟเสร็จกลับมากินเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
คิดว่าที่นี่ให้ top เท่าไหร่
ขอเวลาสิบนาทีแล้วเดี๋ยวตอบตอบตอนนี้ไม่ได้ยังไม่รู้เอาณตอนนี้ top สี่ณตอนนี้นะแต่นี่กินแค่หกเก้าเก้าไงเดี๋ยวลองดูก่อน กินโอโทโร่ก่อนดีกว่าขอข้าม step นะครับท่านผู้ชม top สองอร่อยจริงเพราะว่าได้โอโทโร่และโอโทโร่เนี่ยที่ผมเช็คอะว่ามีกลิ่นคาวเปล่าเพราะผมสังเกตหลายทีแล้วโอโทโร่บางร้านจะมีกลิ่นคาวอันนี้ไม่มีแต่บางคนอาจจะอยากชอบให้มันแบบมันเป็นเหมือนหินอ่อนกว่านี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจผมก็คิดเหมือนท่านผู้ชมแหละแต่ถ้าผมให้ผมมองดูว่าไม่อั้นแล้วเป็นโอโทโร่ขนาดนี้คือดีมากแล้วท่านผู้ชม อืม คือเรา กินอะไรเราก็ต้องเข้าใจร้านเขาเหมือนกันนะเขาก็ต้องทำกำไรแต่เขาก็ให้คุณภาพเราที่ดีคุ้มกับราคาที่เราซื้อไหมผมว่าคุ้มตอนผมดูอ่ะไม่ใช่ว่าจะหวังว่าโหโอโทโร่มันต้องอย่างนี้เทียบกับราคาที่เขาให้เรากินไม่อั้นผมว่านี่มันคือโอโทโร่ที่ดีมากแล้วนะครับเข้าใจร้านเขานะแล้วก็รู้สึกว่าร้านเขาก็ให้เกิน มาพันหกเลยกันนี่มาลองพันหกนะครับอันนี้วากิว นี่ผมเปิดไฟแค่ระดับสองนะผมแนะนำท่านผู้ชมเปิดระดับสองนะแล้วก็แบบเนี่ยอย่าไม่ต้องให้มันสุกมากกำลังดีบางคนชอบบอกว่าเนื้อบางอะไรเงี้ยผมว่าเนื้อบางดี เพราะเราสั่งได้เรื่อยอยู่แล้วได้กินเรื่อยๆแล้วก็ feeling ของ texture เนื้อจะอร่อยแค่เคยได้ยินบางคนชอบบอกว่าโอ้เนื้อที่เนี่ยร้านเนี้ยบางมากแล้วก็ได้กินเท่าเดิมอยู่ดีอ่ะนะแล้วก็แค่กินถี่กว่าเดิมอ่ะใช่ไหมแล้วผมเป็นคนไม่เคยกินบุฟเฟ่เกินได้ถึงใกล้เคียงเวลาเลยสมมติเขาให้สองชั่วโมงสี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว นุ่มมากเนื้อดีมากครับนุ่มจริงๆอ่ะเรามาลองพันสองบ้างท่านผู้ชมคือเจ้าของอ่ะเขาคุยกับผมนะผมถามเขาตรงๆเลยท่านผู้ชมผมรายการนี้คือเราพูดตามความจริงผมถามเขาว่าทำไมถึงเปิดร้านนี้ชอบกินชาบูเขาบอกเขาชอบกินชาบูแล้วไอเดียในการทำร้านที่อยากทำอ่ะทำไมถึงทำแบบนี้เขาบอกว่าเขาชอบกินชาบูเพื่อนเขาก็ชอบกินชาบูแล้ว feeling ถ้าเขาจะเปิดร้านเขาแค่อยากจะเป็นร้านที่ว่าถ้าเขาเป็นลูกค้าเองเขาก็อยากจะมากินเหมือนเขาทำร้านอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าลูกค้าชอบแบบไหนแต่เขารู้ว่าเขาชอบแบบไหนเขาก็เลยทำแบบนี้มาให้แล้วเขาเลยมองว่าเออการทำร้านอ่ะแบบเนี้ยสำหรับเขา เขาก็เลย happy ผมก็เป็นไอเดียที่ดีนะ คือทำให้คนอื่นกินเหมือนที่เราจะกินเองในราคาที่เราจะกินเองอะ่ะแล้วก็ทำให้มัน work อะ่ะแล้วปกติร้านอื่นซอสงาจะเป็นสีเหมือนน้ำตาลน้ำตาลงางาหน่อยฮะเหมือนเนยถั่วแต่อันเนี้ยเป็นสีแบบขาวมาเลย อุ้ย you I ว่า you ชอบกินซอสงาเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นครีมงาเอาไว้แก้เบื่อตอนที่เรากินแค่พอนสึ เนื้อพันสองก็ดีมากผมว่าเนื้อดีทุกอันแบบถ้าผมแนะนำได้นะผมอยากจะแนะนำแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องมากินพันสองอย่างเดียวพันหกอย่างเดียวมองว่าแบบวันนี้เราอยากกินเนื้อแบบไหนถ้าแบบเออกินนิดนึงกินก็หกร้อยเก้าสิบเก้าเนื้ออร่อยมากและดีมากเลยถ้าแบบเออวันนี้หิวหน่อยอยากกินเพิ่มขึ้นมาหน่อยได้สั่งเนื้อหลายแบบก็กินแบบพันสองก็ได้แต่ถ้าอยากได้ครบเลยแล้วเป็นคนชอบกินเนื้อแบบที่รสชาติเนื้อจะเป็นรสชาติวากิวก็สั่งพันหกเก้าเก้าแล้วได้อย่างอื่นด้วยวันนั้นหิวมากๆหรือว่าแบบกินมื้อแรกหรือว่าให้รางวัลตัวเองครับผมว่าได้ไม่มีผิดเลยครับเลือกได้ทั้งสามราคาเลยเดี๋ยวเรามาลองกินหมูคาโกชิมะก่อนดีกว่านะครับ หมูควร ต้องไม่สุกนะครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องอีกเรื่องนึงให้ฟังท่านผู้ชม ระหว่างที่ผมทำน้ำดำแล้วกัน เดียชอบกินหัวหอมแล้วเผื่อบางคนถามอ้าวพี่บอกไม่ใส่หัวหอมมามึงใส่ทำไมเดียชอบนะครับนั้นหม้อเดียเดี๋ยวผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ระหว่างที่หมูผมกำลังจะเสร็จผมไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเดียหลายปีแล้วปะแล้วไปเจอเพื่อนของพี่ชายเดียชื่อลี่เขาทำงานเออชื่อลี่เนี่ยแหละทำงานแต่ลี่นี้มาจากคำว่าอะไร
สุกรี รอเรือนี่
ฮะ
สุกะรี
อ๋อกูฟังไปแล้วว่าซุปกะหรี่ บอกโหยแบบนึกว่าพ่อแม่ชอบกินแกงกะหรี่อ่ะไอ้ลี่นั้นนะมาจากแรลลี่แล้วมันขายมันไปทำเชียงกงญี่ปุ่นอ่ะแล้วเขามาดูแลไงเพราะว่ามันเป็นเพื่อนสนิทพี่ชายเดียก็มาดูแลพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมีวันหนึ่งอ่ะเราอยากกินชาบูเนี่ยแหละแล้วผมชอบกินชาบูมากเดียก็ชอบพี่ลี่เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวเราไปซื้อดีกว่าเนื้อดีๆเลยที่ซูเปอร์ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยของ work เลยแล้วเดี๋ยวเรามาแบบกวักเนื้อกันมันเรียกกวักเนื้อไงเพราะมันกวักอย่างเงี้ยมากินกันจะได้ไปอยู่เราก็ไปซื้อที่ซูเปอร์แบบที่คนญี่ปุ่นช้อปปิ้งซื้อเนื้อนู่นนี่โอ้โหใช่แม่งดีจริงมากินอะไรเสร็จปั๊บอร่อยมากทำกันเองที่บ้านเขาอะแล้วนั่งกินกันโอ้โหเนื้ออย่างดีอ่ะพอกินไปเสร็จปั๊บนับราคาจริงๆแพงกว่าที่ร้านแพงกว่าไปกินร้านเพราะว่าซื้อซื้อมัน à la carte เนี่ยใช่ป่ะล่ะอืมอ่ะเรามาลองเนื้อน้ำดำนะ น้ำดำอร่อยไม่หวานเกินไปถ้าหวานเกินไปเราเติมน้ำก็ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องลองกินกับไข่ต้องชุบไข่อ่ะเรามาลองหมูบ้าง หมูนิ่มมากร้านนี้เนื้อกับหมูนิ่มมากหมูถือว่าอร่อยมากนะผมเป็นคนที่แบบเกรดคุณภาพของหมูไม่ค่อยออกอะแต่ว่าเนื้ออร่อยดีเลยอะนุ่มมี texture ที่ดีผมมองว่าหมูที่อร่อยมันต้องมี texture ด้วยไม่ใช่นิ่มอย่างเดียวไม่ใช่นุ่มอย่างเดียวต้องต้องมี texture นิดนึงแต่ว่าเป็นนุ่มที่มี texture อะอันนี้มีนะครับโหเป็นหมูที่ดีเลยอิ่มละแล้วก็มีพวกของกินเล่นอย่างอื่นอะสั่งพวกของกินเล่นด้วยนะส้มพวกแบบเล็กๆน้อยๆอะ นี่เอาโอโทโร่นี้ดีกว่าสวยมีทองด้วยท่านผู้ชม ต้องเป็นเช็คซะแล้วทองแท้เปล่า หืมแบบ อันนี้ไม่อั้นชัวร์ป่ะ เพราะโอโทโร่เนี้ยดี ขอคำหนึ่งได้ โอเคงั้นได้แล้วไง
ไม่อันนี้อันเดียวกันอะ
ใช่ แต่น่าคนละส่วน แต่อยู่ลองกินดูแต่อันนี้ก็อร่อย
อุ้ยอันนี้มันดูแบบดูลาย อืม ดูดิขนาดตะเกียบอะยังจมเข้าไปเลยอะ
ใช่
นี่คือวาซาบิที่ใส่เข้าไป
ลองดู
โอ้โห
มันไม่ วาซาบิเขาไม่แรง อร่อยไหมเบบ
ละลายแบบ รึบซึมลงไปแบบในลิ้นเลยอร่อยมากนะเขาเรียกว่าอะไร
จะโอโทโร่ไง
และอันไหน
โอโทโร่เหมือนกัน
เหมือนกันแต่น่าจะคนละส่วน
ใช่
ว่าคือส่วนไหนของปลาครับ
ท้องท้องปลาโอ
ไม่รอละ อืม
อยู่ต่อไข่สิ อยู่จับไข่ไง ท่านี้คือไข่ไข่ปูชัดๆเนี่ยผมมีวิธีเดี๋ยวผมทำวิธีผมให้ดูอยู่อยากกินอะไร อันไหนเลือกเอาอันนี้ไหม
อันนี้
โอเคผมจะจุ่มนี้ก่อน ทีหนึ่ง แล้วก็ลงไปนี่
คือชอบกินแบบสุกหมดทั้งแผ่นหรือแบบ
ไม่ชอบแต่ไม่ชอบให้มันร้อนมากอยู่ชอบสุกหมดปะเออ
เนี่ยประมาณนี้
ใช่แล้วผมจะจุ่มทีนึงก่อนแต่ผมอ่ะปกติผมจะกินอย่างนี้ก็ได้ญี่ปุ่นบางทีเขาก็ชอบกินอย่างนี้แต่ผมจะลงไปจุ่มอีกนิดนึง
อืมเบิ้ล
อย่างนี้ก่อนนี่แล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยมันดูนุ่มเนื้อนิ่ม
ใช่ไหมดูนิ่มมาก
อืม
อร่อยไหม เผื่อบางคนไม่ชอบกินเนื้อติดมันนะครับผมก็จะลองอันนี้
เรียกมาทีนั่งยาวเลยอะ
อืมเนื้อไม่ติดมันปกติผมไม่ชอบกินเนาะอันนี้นุ่มได้อยู่
อร่อยมากอยู่กินต่อได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมบอกเลยนะว่าถ้าผมจะกินทุกเมนูที่ท่านผู้ชมที่เราสั่งได้มันจะเยอะมากแล้วผมไม่ชอบเปลืองอาหารเพราะแค่นี้ก็เยอะมากนะเนื้อกับหมูผมพูดหมดแล้วท่านผู้ชมแต่เนี่ยยังมีซาชิมิให้ท่านผู้ชมเลือกนี่คือไม่ไม่อั้นนะครับสั่งได้เรื่อยๆนะครับแถมยังมีซูชิด้วยเดี๋ยวผมจะสั่งมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับซูชิเป็นคำเนี่ยแต่ละอย่างเลยโอโทโร่ก็มีโฟกราก็มีนะครับเผื่อท่านผู้ชมชอบนะโฮตาเตะนิคุโฟกราก็เป็นเนื้อโฟกราอะไรเงี้ยโหสุดยอดนะครับแล้วก็จะมี roll มีข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าแบบซาชิมิมี appetizer นะครับมีเป็นเนี่ยมัตสึโฮบะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเป็นเนื้อเนื้อกระทะร้อนอีกมีมันปูน้ำเยอะมากเนี่ยมีแบบเป็นใบๆด้วยนะครับเนื้อบนใบ เนี่ยมันปูครบเลยท่านผู้ชม
อุ้ย อุ้ยมีหอยด้วยเออ
มีหอยด้วยนะครับ หอยนางรมมีหัวปลาแซลมอนเยอะจริงเยอะจริงเยอะเกิน
เค็มปูเยอะมาก
แล้วก็อีกเยอะท่านผู้ชมไอติมอ่ะผมเป็นคนแปลกผมไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นนะเขาชอบไอติมอีกสองรสรสอะไร
ชาเขียวยูสุ
พอรับได้ชาเขียวและนมฮอกไกโดผมไม่ชอบกินทั้งคู่แต่ที่นี่ให้แมคคาเดเมีย
อืม
เออเป็นฮาเกนดาสไม่อั้นอีกท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้นะรู้ว่าฮาเกนดาสแปลว่าอะไรตอนเขาสร้างไอติมนี้ขึ้นมาเขาอยากให้มันฟังดูเหมือนแบบยุโรปหน่อยเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นแบบไม่มีความหมายแต่ว่าฟังดูแบบเพราะ เป็นฮาเกนดาส
อยู่ๆก็แบบนึกขึ้นมาแบบ
ใช่นี่ครับเผื่อบางคนบางคนอาจจะบอกโหผมสนใจแต่เนื้อใช่ไหมเพราะมากินแต่จริงๆแล้วบุฟเฟ่ต์ผมว่าไม่ใช่ว่าเราบุฟเฟ่ต์ไม่ควรจะเป็นว่าให้เรามากินเนื้อเยอะที่สุดคุ้มที่สุดผมมองว่าให้เรามาประสบการณ์ได้กินหลายอย่างที่คุณภาพดีแล้วผมอยากให้ทุกคนกินแบบอร่อยอย่างผมมากินเนี่ยเราจะชอบสั่งหมดอะบางทีอย่างเงี้ยก็ข้าวอะไรผมอยากกินให้อร่อยที่สุดไม่จำเป็นที่ต้องคุ้มอะผมมองว่าผมคุ้มผมเพราะมันคือกินเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะเกินบางทีเรากินพวกนี้ไปเสร็จปั๊บเราอาจจะว่าเอออยากตัดด้วยเทมปุระที่นี่ไม่ใช่เทมปุระปกตินะท่านผู้ชมเขาเป็นเทมปุระที่เขาทอดใหม่ทุกจานท่านผู้ชมสั่งเขาก็ไปทอดมาให้เพราะอันเนี้ยใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็กรอบสดๆมาเลยเนี่ยเราใส่ซอสก่อน อย่าอย่าไปซีเรียสท่าผมนะครับผมไม่ได้เป็นคนท่านี้นะไม่ให้ดูหน่อมแนมนะท่านี้เพราะว่ากูต้องให้ตากล้องแล้วตากล้องกูไม่เคยอยู่ขวาเลยอยู่ซ้ายตลอด อย่างกรอบอ่ะ
อืม
เฮ้ยร้านนี้กุ้งอย่างนิ่มนิ่มดีอ่ะนุ่มๆอ่ะเด้งๆนุ่มๆไอ้วันที่เราทำคลิปแซนด์วิชหมูแดงอ่ะ คนแม่งไปอ่านผิดเป็นแซนด์วิชหมูเด้ง ผมเป็นคนกินบุฟเฟ่ไม่เยอะจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆผมอิ่มแล้วนะนี่คือ real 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 เลยนะกินคนไม่คุ้มอะผมแต่ว่าผมชอบนะแต่ผมจะแนะนำมีวิธีหนึ่งใครทำบ้างคอมเมนต์บอกผมนะถ้าแบบผมกินบุฟเฟ่แล้วผมรู้ว่าผมอิ่มแล้วเนี่ยผมอิ่มเร็วมากนะท่านผู้ชมเชื่อผมกินเนื้อประมาณสองสองจานอะสองถาดอิ่มละนะครับแบบเดียยังกินอยู่เพื่อนยังกินอยู่ส้มทุกคนยังกินอยู่ผมจะต้องกินเพิ่มใช่ไหมผมจะสั่งไอติมมากินมาตัดพอกินไอติมเสร็จปั๊บนั่งแป๊บเดียวออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์แป๊บนึงกลับมานะกินได้อีกหน้าโลโก้เขาเหมือนลูก้าป่ะ
หมีใช่ไหมรูปหมีเหรอ
ควายเอ้ยวัว
อุ้ย
หรือว่าไอ้บ่าวอยู่ใช่ป่ะ
<laughs> อุ้ยแรงมากแบบว่าแบบไม่ถูกอ่ะ
เอาใหม่ ขอบคุณนะครับเอาใหม่เนี่ยหน้าโลโก้เขาอะรูปโลโก้เขาอะเหมือนลูก้าป่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
วัว
อ้าวไม่ได้เล่นมุกแล้วเหรอ
นั่นเลยละ ได้ป่ะเอาใหม่อ่ะ
เออ
ยูโลโก้เขาอะหน้าเหมือนลูก้าหมาเลย
เหรอไอ้ว่าเหมือนแล้วต้องเล่นว่าอะไรอ่ะ <laughs> ต้องเล่นว่าควายเหรอ ไปไม่เป็นอ่ะ
คนอะถ้าคิดว่าผมอะมีสคริปต์ในคลิปอะผมมีสคริปต์ไม่ได้ขนาดจะเล่นมุกกันอะยังเล่นไม่ได้เลยท่านผู้ชม
อันแรก work สุด
เอาแรกคือ real
อันหลังก็เลี้ยว
<laughs>
ไอติมอร่อย หากันได้ฮะ
มาที่นี่แล้วสั่งแต่ฮาเกนดาสกินได้เลยไหมคะ
ได้ หูอันนี้ you ชอบเลยโฮตาเตะแล้วก็เนี้ยมันปูคาเนมิสุ
เออชอบกินมันปูมาก
ไหนๆพูดถึงเรื่องฮากันดาไปแล้วมีน้ำอัดลมอันหนึ่งผมชอบกินมากเลยแล้วเมื่อตอนที่เขาเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ๆเขาก็ขายดีอยู่แล้วแล้วมีช่วงหนึ่งอ่ะเขาสังเกตว่าเขาขายดีตอนฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนขายดีมากฤดูใบไม้ร่วงก็โอเคอยู่แต่ฤดูหนาวขายไม่ออกคนไม่ค่อยกินเขาก็ไปนั่งคิดดูว่าทำไงดีวะเพื่อจะให้คนกินในช่วง winter หน่อยแล้วในช่วงนั้นอ่ะคริสต์มาสอ่ะยังไม่ได้ดังมากถามว่าคริสต์มาสสำคัญไหมสำคัญกับศาสนาแต่สิ่งที่สำคัญแบบคนฮือฮามากกว่าคืออีสเตอร์อีสเตอร์คือวันที่คนแบบ happy กว่าแบบตอนนั้นน่ะนะคริสต์มาสก็เป็นเหมือนอยู่กับครอบครัวโอเคมีนู่นมีนี่น้ำอัดลมเนี้ยก็เลยคิดว่าเราทำไงให้คนมาสนใจในช่วงฤดูหนาวดีไหมเขาบอกเออเนี่ยทำไมช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราเอามาทำเป็นเทศกาลหน่อยไหมแล้วก็คิดว่าช่วงนั้นมันจะมีนักบุญคนหนึ่งที่เหมือนแบบตอนนั้นไม่ได้เด่นอะไรมากแบบชื่อนักบุญคนหนึ่งเขาจะเอาออกจากการเป็นนักบุญแล้วก็เลยเป็นเลือกคนนี้มาเป็นชื่อเซนต์นิกซานตาคลอสอะแล้วก็ผสมกับเรื่องอันหนึ่งที่ผมจำไม่ได้ประเทศอะไรที่เขาจะมีเหมือนแบบเป็นเรื่องเล่าที่มีคนหนึ่งที่เป็นโจรลงไปในเขาจะหักไหล่ของตัวเองได้เพื่อจะลงไปใน ปล่องแล้วก็ลงไปขโมยของแล้วออกมาแต่สิ่งที่ได้รับไปก็คือไอ้ปล่องนั้นอะสะอาดไง แต่คือโดนขโมยของก็เลยรวมเรื่องอันนี้อันนี้มีเซนต์นิโคลัสซานตาคลอสแล้วก็ไอตัวเนี้ยที่คนที่ขโมยที่ที่หักไหล่ตัวเองได้อะแล้วก็ลงไปในปล่องอ่ะคิดดูดิว่ารวมสามเนี้ยกลายเป็นซานตาคลอสอ่ะแล้วเขาต้องการให้สีมีขาวด้วยก็เลยให้ซานตาคลอสมีเขาใส่ชุดสีแดงเหมือนกระป๋องไงเออื
อืม อืม อ ม
แล้วก็เลยเป็นเทศกาลก็เลยเป็นเทศกาลไปเรื่อยจริงๆคริสต์มาสอ่ะจริงๆต้องเป็นพระเยซูใช่ไหมแต่เราก็คิดคริสต์มาสก็เลยเป็นเทศกาลก็เลยต้องขอบคุณแบรนด์เนี้ยที่ทำให้คริสต์มาสเป็นเทศกาลเพราะน้ำอัดลมอันเนี้ย
<laughs> อืม
ที่ทำให้คริสต์มาสเป็นเทศกาลคนก็เลยเริ่ม enjoy แล้วดื่มอันเนี้ยในช่วงคริสต์มาสคือนี่คือเรื่องราวที่แบบ
ล้ำลึกแบบ
ใช่เป็นการที่สร้าง story อ่ะเพื่อให้เป็นประเพณีให้มันมี
เพิ่งรู้เลยนะ อืม
happy ขึ้น
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของซานตาคลอส
ดีไหม ไม่มันมันก็มีมาแต่ว่าคือถ้ารวมกันเป็นแบบที่เราคิดกันอ่ะอืม
อืม
I เคยเรียนมาตอนที่ I เรียน marketing ที่มัธยม
อืม
มันเป็นหนึ่งใน case study ที่แบบเออทำอย่างเงี้ยเอามาแต่งเอามาแบบรวมรวมรวมกันเพื่อมีแบบ
อืม
story อ่ะ
อ่า
อืม
โอเค
ใช่เนี่ยแล้วแบบผมอิ่มจริงๆท่านผู้ชมคือเราสั่งมาเยอะนะแล้วเป็นประเพณีของร้านเราอยู่แล้วนะครับกินคนเดียวไม่อร่อยหรอกนะเดี๋ยวผมให้ตากล้องผมสองคนแล้วก็ไอ้ส้มนะครับแล้วก็แฟนผมมากินกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดแล้วอาหารเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อิ่มมากกินยังแบบเมนูเยอะขนาดที่ว่ากินยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผมกินไปอ่ะน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วก็อิ่มแล้วอ่ะแต่อร่อยมากครับเนื้อคุณภาพดีมากหมูดีมากๆส้มรับประกันนะครับแล้วก็มีโอโทโร่ท่านผู้ชมแล้วก็มันยังมีอย่างอื่นอย่างสเต็กมีอะไรเยอะมากอ่ะท่านผู้ชมมันเยอะจริงๆแล้วก็ผมว่าด้วย สิ่งแวดล้อมในร้าน การแต่งร้าน แล้วก็ feeling อาหาร การกินพนักงานดูแลดีมากนะครับ ผมว่าอร่อยมากๆ และคุ้มราคามาก เริ่มต้น หกเก้าเก้า นะครับ มี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมาดูได้ครับ อยู่ที่เดอะชานะครับ ตรงแจ้งวัฒนะนะครับ ลองแวะมาดูได้นะครับ KateiShabu หรือว่ากะเทยชาบูนะครับ
วันนี้ไปทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวผมต้องไปซ้อมกอล์ฟต่อครับ
เมื่อเช้าทำอะไรนะ
เมื่อเช้าออกรอบมา วงไม่ค่อยดี
ชาบูแล้วไป
มากินชาบูไปซ้อมต่อ ได้ สุดยอดไหมนั่นแหละ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานกินกันต่อแล้วก็เจอกันนะครับ
ไปเนาะ